เมียเป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
ให้ชีวิตใหม่แก่คนเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร 083 918 8889
เสียงแคนไทยเป่าแคนผู้บ่าวผู้สาวเชียงคาน หน้าออกพรรษา เขาพร้อมหน้าสนุกสนาน
กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการตามรอยเพลงครับ ยังอยู่กับผมเอกชัยอบเชยครับ พร้อมกับนักร้องเสียงหวานนะครับสนธิ สมมาตรเจ้าของงานเพลงดังครับ ออกพรรษาที่เชียงคาน ฝากเพลงถึงเธอด่วนบขสรวมถึงบทเพลงดังอีกหลาย ๆ เพลงด้วยนะครับเอาละฮะครูครับ หลังจากที่เข้าไปอยู่กับวงดนตรีแม่ขวัญจิตศรีประจันทำทุกอย่างเลยในวง
ระยะแรกก็มาเดินสายอยู่
ครับ
สัก2 ปีมั้ง ครับ
ตอนนั้นใช้เพลงของใครบ้างที่ร้องอยู่ในวง
ครับ ก็มีมาร้องเพลงสอนคีรีศรีประจวบ
ครับแล้วมีโอกาสได้บันทึกเสียงไหมครับ
ก็มาเมื่อปี16
2516
ครับ
ครับ
เสียแกก็พาให้ไปบันทึกแผ่นเสียงกัน ช่วงนั้นก็มีนักร้องที่อยู่ในวง
ครับ
ที่พอมีเป็นนักร้องจริงๆก็จะมี คุณรุ่งเรืองดาวสุรินทร์นะคน
รุ่งเรืองดาวสุรินทร์
ครับ เป็นที่อยู่ด้วยกันมาก็ไปบันทึกเป็นเสียงกัน
ครับ
ผมบันทึกเป็นเสียงครั้งแรก3 เพลงที่เจ๊แก
ครับ
ออกทุนให้
3เพลงเพลงอะไรบ้างครับครูครับ
ครับ ก็มีออกพรรษาที่เชียงคาน ครับแล้วก็ฟ้าร้องที่หนองหาน
ครับ
รักเหลือเดน
รักเหลือเดน
ครับ
ผมอยากฟังออกพรรษาที่เชียงคานครับครู
ออกพรรษาที่เชียงคาน
ครับ
เสียงแคนไฟเป่าแคนผู้บ่าวผู้สาวเชียงคาน หน้าออกพรรษา เขาพร้อมหน้า สนุกสนาน หมู่เจ้าแข่งเหือกันเสียงร้องล้านของริมโค้ง
ออกพรรษาที่เชียงคาน เป็นยังไงครับเพลงนี้ใครแต่งครับครูครับ
คนอยู่ในวงเดียวกันนะฮะชื่อพี่ทองธนาทิพย์
ทองธนาทิพย์เป็นคนแต่งให้
ครับ ครับ
บันทึกเสียงที่ไหนครับช่วงนั้น
ห้องอัด กมลสุโกศล
ห้องอัดกมลสุโกศลเอาละตอนนี้อยู่ในวงดนตรีแม่ขวัญจิตมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วเป็นไงครับความรู้สึกครั้งแรกที่เข้าห้องอัด
ครับ ก็มันก็มีตื่นเต้นนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะอัด
ครับ
ยังไม่มีเทคโนโลยี แบบแยกดนตรีนะฮะ
ฮะ
คืออัดพร้อมกันเลย
อัดพร้อมดนตรีเลย
กับดนตรี
ครับ
พอร้องเยอะก็ไม่ได้แล้วครูพิระก็จะด่าให้
ครับนักดนตรีช่วงนั้นมีใครบ้างพอจะจำได้ไหมฮะ
ก็มีครูพิระ
ครับ พีระตรีบุภา
อาจารย์ ครับอาจารย์ชาญชัยบัวบางสอนพวกนี้แหละฮะ
ครับ
เป็นนักอาเลนอยู่
ฮะ
ลุงแนบเนี่ยเป็นคนดิดซึง
ลุงแนบนิ้งหน่องเนี่ยนะฮะ
ครับลุงแนบเนี่ย
ฮะ
คนเป่าแคนก็รู้สึกจะเป็น พี่เลิศ เรียกแต่ว่าพี่เลิศเดี๋ยวนี้เป็นผู้จัดการอยู่โรงแรมแถวสะพานควายนะฮะ
อืม ครับประมาณกี่เที่ยวครับเพลงออกพรรษาที่เชียงคาน
จะร้องไปสัก3 เที่ยวไม่เกินนั้นนะฮะ
อืม
ถ้าเกินนั้นไม่ได้นะเดี๋ยว
<laughs> เป็นยังไงครับไปเวลาไปทำการแสดงหน้าเวทีแฟนเพลงให้การตอบรับเป็นยังไงบ้าง
หลังจากบันทึกแผ่นเสียง3เพลงนี้แล้วก็ไม่ได้เอาออกไปเดินสายเลยนะ
อ่า
เพราะหลังจากนั้นเจ้ขวัญจิตเนี่ย
ครับ
ก็มาเปิดร้านอาหาร
อืมก็คือตอนนั้นก็คือหลังจากบันทึกเสียง
ครับ
ก็ยุบว
ยุบวง
งแล้วก็ขวัญจิตศรีประจัน
ครับ ครับ
หันไปประกอบธุรกิจ
ครับ
ร้านอาหาร
ครับ
แล้วชีวิตครูไปยังไงครับ
ก็ร้องเพลงประจำร้านอาหาร
อ๋อเป็นนักร้องประจำร้าน
<laughs> ครับ
อ่าแล้วเป็นไงครับแขกที่มาเที่ยวที่
ก็ดีนะแขกเยอะครับ
อืม แล้วเขาชื่นชอบเพลงที่เราร้อง
ช่วงนั้น ก็ส่วนมากผมก็ร้องเพลงทั่วไปฮะเพราะว่าเพลงเราก็ยังคิดยังไม่ดัง
อืมส่วนใหญ่ก็ร้องเพลงตลาดที่อะไรดังๆในช่วงนั้น
ก็ตลาดที่มันดังก่อนครับ
อืมร้องเพลงห้องอาหารอยู่กี่ปีครับทำอยู่ตรงนั้น
ก็ผมร้องอยู่ประมาณสักปีเศษๆนะฮะเสร็จแล้วผมก็เลย
ครับ
ไปอยู่เชียงใหม่
อาไปอยู่เชียงใหม่ไปทำอะไรที่เชียงใหม่ครับ
ครับ ก็ไปร้องเพลงกัน ร้านอาหารก็ แขกก็น้อยลง
อาๆๆครับ
ก็เลยต้องโยกย้าย
คิดยังไงถึงไปร้องเพลงที่เชียงใหม่
ก็อยากจะ ใช้ประสบการณ์
อืม
<laughs> ก็เลยต้องไปร้องเพลงที่ร้านอาหารที่เชียงใหม่
สามเพลงที่บันทึกเสียงในวงดนตรีขวัญจิตศรีประจันเพลงอะไรครับที่ต้องบอกว่าอยู่ในกระแส
พอไปบันทึกแผ่นเสียงมาเนี่ย
อา
เจ๊แกก็พาเดินตามห้างทั้งหลายเนี่ย นะฮะ
อืม
เพื่อที่เราบันทึกเสร็จเนี่ยเราลงทุนในเรื่องการบันทึกใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ทั้งค่าดนตรีค่าห้องอัดอะไรก็ว่าไป
อา
เสร็จแล้วก็จะเอา master เนี่ยไปให้
อืม
กับห้าง
ครับ
ก็เดินแถวสะพานเหล็กนะไม่มีใครเอาหรอกฮะคือเอาแบบยกให้ฟรีๆ
ครับ
แต่ว่า เงื่อนไขก็คือว่าผมขอแผ่น ให้ผมสัก100-200
อืม
แผ่นหน่อย
เอา master ไปแต่คุณไปทำ master ให้เป็นแผ่นมาขาย
คุณ ใช่
ผมขอมาเป็นค่าร้องค่าอัด
ไม่ผมขอมาเพื่อจะเอาแผ่นนี้ไปแจก
เอาไปแจกดีเจไปแจกนักจัดรายการ
คืออยากดังอะนะ
อืม วิธีการที่ครูทำแล้วเป็นแบบ
ก็ไปหลายที่ไม่มีใครเอาอะ
อืม
สุดท้ายก็เลยไป มีห้างทองคำอาจจะสงสารมั้ง
อืมห้างทองคำเป็นห้างแผ่นเสียง
ใช่ห้างเป็นเสียงทองคำ
อืมครับ
เขาเห็นผมก็น่าจะสงสารผมมากกว่าก็เลย
ฮะ
ลองดิมันจะขาดทุน แค่ไหน
อืมครับแต่เขารับข้อเสนอเรา
ครับ
นะฮะเราก็ได้แผ่นมาจำนวนหนึ่ง
ครับ ครับ
แจกยังไงครับ
ครับเจ๊แกก็กว้างขวางกับรู้จักชื่อนักจัดรายการเพราะว่าเวลาไปเดินสายทีก็ใครทำรายการอยู่ตรงไหนก็จดชื่อ
อืม อา
นักจัดรายการวิทยุตามต่างจังหวัดไว้
ครับอื
เราก็มาแพ็คแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์นะ
ส่งไปให้กับนักจัดรายการเป็นไงครับผลกระแสจาก3เพลงที่เราบันทึกไป
ครับ ก็ผมไปอยู่เชียงใหม่ก็ได้ยินว่าเพลงมันเปิดตามสถานีวิทยุนะ
ได้ยินเพลงตัวเองเปิดตามสถานี
ได้ยิน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเพลงนี้มันน่าจะติดด้วย
ครับ แล้วไปเชียงใหม่คนก็รู้ไหมว่านี่คือเจ้าของเพลงออกพรรษาที่เชียงคาน
ก็ช่วงนั้นมันยังไม่ดังอ่ะมันก็เพียงแค่มีคนรู้จักนิดๆหน่อยๆนะ
ฮะช่วงนั้นยังใช้ชื่อไพฑูรย์เพชรอุบลอยู่ไหมฮะ
พอมาอัดแผ่นนี้ก็เลยมาเปลี่ยนชื่อใหม่ ก็เลยเปลี่ยนเป็นคมคีรีบูน
คมคีรีบูนใครเปลี่ยนให้ฮะ
ครับ ก็ผมนึกขึ้นมาเองอะฮะ
เปลี่ยนเองเปลี่ยนเองจะไปเอานึกยังไงถึงได้ใช้ชื่อคมคีรีบูน
ครับ ก็เห็นว่าคมเนี่ยก็เพราะนะผมไปได้ยินชื่อ ผมชอบชื่อพี่คมขวัญแก้ว
ครับ
ชื่อเก๋ดี
ครับ
ผมก็เลยมาตั้งคมมั่งเลยว่าคีรีบูนเนี่ยผมนึกถึงเรื่องเพลงของ อาสุเทพ โบกบินไปแล้วหรือคีรีบูน
ก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นสกุล
ครับ
ก็เป็นคมคีรีบูน
ก็เป็นนกตัวหนึ่งที่ว่าเสียงดีนะ
ครับ
ครับ
พอเราไปอยู่เชียงใหม่แล้วเพลงเราได้เริ่มได้ยินแล้วว่าเพลงออกพรรษาที่เชียงคานเปิดออกอากาศ ตอนนั้นชีวิตไปยังไงต่อครับ
ก็ยังดำเนินอยู่เหมือนเดิมนะก็ร้องเพลงตกเย็นก็ไปร้องเพลงครับจะไม่รู้ว่ามันดังฮะ
ครับ ฮะ
แต่ในภาคอีสานเนี่ยเขาบอกว่าเพลงนี้ดังแล้วผมก็ไม่ได้ไปร้องไปอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
ผ่านมาระยะอีกสักเกือบปีมั้ง
ฮะ
พี่แดนดอนทรายโทรไป
แดงดอนทรายโทรไปหาตอนนั้นยังอยู่เชียงใหม่อยู่
ครับอยู่เชียงใหม่บอกว่าให้มาอัดเพลงให้หน่อยมีครูเพลง จะมอบเพลงให้สัก 4-5 เพลงอะไรเงี้ยนะ
คือเขาพอที่ได้ยินชื่อเสียงมาจาก
ครับ
เพลงออกพรรษาที่เชียงคานก็เลยตามหาตัวว่าเอ้ย
ครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เรียกตัวมาอัดเสียงเพลงชุดใหม่
ครับ
ตอนที่ไปร้องเพลงที่เชียงใหม่ช่วงนั้นประมาณปีไหนครับครูครับประมาณ
1718ประมาณนี้ฮะ
1718ประมาณนี้
ครับ
วันหนึ่งก็มีโทรศัพท์จาก
ครับ
อาจารย์แดนดอนทรายโทรไปหาบอกว่าอยู่ตรงไหนให้มาอัดเพลง
ครับ
จะทำเพลงใหม่ให้
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับตอบตกลงหรือว่าตอบ
ก็กลับมา
ก็มาลงมาจากเชียงใหม่ลงมากรุงเทพเข้ากรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ใช่
มาบันทึกเสียงเพลงเพลงอะไรครับชุดนี้
ครับ เพลงด่วนบขส
ด่วนบขส
ครับ
มีทั้งหมดกี่เพลงครับชุดนี้
สมัยก่อนในเวลาอัดเนี่ยจะต้องทำลองเพลงนะ
อ่าอ่าอ่า
ลองเพลงก็มี6เพลงใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นพี่เขาทำอยู่เดนซ่านะ
ครับ
ก็แนะนำให้รู้จักคือที่แรกยังไม่รู้จักได้ยินแต่ชื่ออาจารย์พงศักดิ์จันทรุขา
อืม อ่าอ๋อเป็นผลงานเพลงของครูพงศักดิ์จันทรุขา
ครับ ก็เลยแนะนำให้รู้จักก็เลยนัดไปห้องอัดเลยอัดที่ห้องอัดกมล
ครับ
พอช่วงนี้รู้สึกจะเป็นการแยกเสียงแล้วนะ
อืม ครับ
อยู่ในระหว่างที่อัดดนตรีไว้ก่อน
อืม
ครูพงศักดิ์ก็เลยเรียกมาบอก เอาเพลงนี้ไป
ครับ
แกก็ล้วงกระเป๋า
อ่าอ่า
แกก็ล้วงมาอ้าว มันเป็นไม่รู้หายไปไหนเนื้อเพลง
อ้าว เนื้อเพลงไม่มี
<laughs> เนื้อเพลงไม่มีนึกไม่ออกก็ยังไงเนื้อเพลงพี่หายทำหาไม่เจอ
ครับแล้วยังไงครับ ครับ
ก็ยังโชคดีว่า มันมีการอัดเมโลดี้ไว้แล้ว
อืมฮะ
อาจารย์พงศักดิ์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอยพี่แป๊บหนึ่ง
ครับ
อาจารย์พงศักดิ์ก็เดินเข้าไปที่ ห้อง control นะห้องอัด
อืม ครับ
ก็เปิดฟัง
อ่า
เมโลดี้
ครับ
ก็จำทำนองมา พอทำนองรู้แล้วก็อะไรมานั่ง
อืม
ที่สนามหญ้า ห้องอัดกมลสุโกศลนะก็มีสนามหญ้า
อืม ครับ
ก็มานั่งเขียนเฮ้ยอันเก่าจำไม่ได้พี่จำไม่ได้แล้ว
อ่า
พี่ลืมหมดแล้ว
เนื้อหาย
เนื้อหาย
ที่แต่งมาให้เตรียมให้เนี่ยเนื้อหายแต่เผอิญว่าทำดนตรีไว้แล้วครูพงศักดิ์ก็เลยเข้าไปนั่งเช็คว่าดนตรีมันเป็นยังไงทำนองเป็นยังไง
เนื้อหาย ทำดนตรีไปแล้ว ใช่ ครับ
แล้วก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งไปนั่งเขียนเนื้อ
ใช้เวลาใช่เขียนเนื้อตรงนั้นแหละ
อืมเพลงด่วนบขสเนี่ยนะฮะ
เสียงด่วนบขส
อืมสักนิดหนึ่งครับครูครับ
ด่วนบขส ติดเครื่องชะลอจะจากอุบล เลี้ยวหลังยังเห็นหน้ามนคนสวยแฟนพี่โบกมือไว้ไว้
อื้อหือซึ่งต้นฉบับเดิมเราก็ไม่รู้ว่าเนื้อจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อ่า
นะฮะแต่ว่านี่คือสดๆตรงนั้นหน้าห้องอัด
ครับ อ่า
นะที่ครูพงศักดิ์จันทรุขาเขียนให้ เป็นยังไงครับหลังจากที่เพลงนี้ ปั๊มเป็นแผ่นแล้วก็ออกสู่ท้องตลาด
จะมีคนได้รับการตอบรับที่ดีขึ้น
อืม
ครับเพลง
ยังใช้ชื่อคมคีรีบูนอยู่ไหมฮะแผ่น
ก็เปลี่ยนนะ
เป็นอะไรครับ
ช่วงที่ผมอัดด่วนบขสเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กลับไปอยู่เชียงใหม่อีกนะ
ครับ แล้วหลังจากที่บันทึกเสียงชุดนี้เสร็จก็กลับไปอยู่เชียงใหม่
ครับ ครับ ครับกลับไปร้องเพลงที่เชียงใหม่อีก
อืม ครับ
โทรมาบอกคนที่ทำเนี่ยบอกว่าอย่าเปลี่ยนชื่อนะเอาชื่อเดิมอะ
เอาคมคีรีบูนเหมือนเดิมนั่นแหละอืมครับ
ผมว่าชื่อนี้มันชื่อดีแล้ว ผมชอบอยู่
ฮะฮะ
เขาบอกไม่เปลี่ยนได้ยังไงแล้วอันนี้มันพิมพ์หน้าตาไปแล้ว
พิมพ์ไปว่ายังไงครับ
สนธิ สมมาตร
อ้าวแล้วใครเป็นคนเปลี่ยนอะไรยังไงจากคมคีรีบูน
รู้สึกจะเป็นอาจารย์ธินกรทิพมาศ
อาจารย์ธินกรทิพมาศ
กับอาจารย์พงศักดิ์นะร่วมกันแหละ
เปลี่ยนจากคมคีรีบูน
จำเลยสองคน
นะฮะ เปลี่ยนโดยที่ไม่แจ้งเรานะว่าเปลี่ยนชื่อจากคมคีรีบูนเป็นสนธิ สมมาตร
สมัยก่อนจะมีเหตุผลอยู่ว่าเอ้ยคมคีรีบูนมันดังมีคนรู้จัก
อ่า
ฉันจะต้องมาทำสนธิ สมมาตรให้มีคนรู้จักมั่งอะไรจะคิดกันแบบนี้ใช่ไหม
อืม ครับ คนเดียวจะสองชื่อ
ครับ
หลังจากที่บันทึกเสียงแล้วออกตลาดไปก็แฟนเพลงก็เริ่มที่เป็นที่รู้จัก
ครับ
สนธิ สมมาตร
ครับ
และหลังจากนั้นชีวิตดำเนินไปยังไงต่อครับ
ก็มีเพลงดังอยู่เพลงเดียว
ครับ
ก็ยังไม่ ถึงขั้นที่ฮอตนะ
อืม
ฮิตเหมือนกับ คนอื่นๆเขา
ครับแล้วตอนนั้นเราประกาศตัวเป็นสนธิ
ก็ยัง
สมมาตรหรือยังว่ายังหรือว่าต้องใช้คมคีรีบูนอยู่
ครับผมก็ยัง ยังเก็บตัวอยู่
อืม
นะ
ฮะ
ก็เลยบริษัทเดนซ่าก็เลยให้งานไปทำ
ครับ
ให้ไปทำงานที่ห้องอัดเขาแหละ
อ่า
ไปช่วยอัดเสียงอัดอะไรให้เขา
ครับ
หลายเดือน
มาทำเบื้องหลัง
ครับ
นะฮะมาช่วยอัดเสียงมาอะไรต่าง
ก็มีจดหมายแฟนเพลงมาอะไรก็เขียนตอบอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืมแล้วช่วงนั้นยังมีเพลงอื่นๆที่มาบันทึกเสียงเพิ่มเติมไหมครับ
ก็พอช่วงหลังมาก็เลยงานของครูพงศักดิ์จันทรุขานี่ขึ้นมาแกจะสร้างหนังมนต์รักแม่น้ำมูล
ครูพงศักดิ์จะสร้างหนัง
ครับ
เรื่อง
มนต์รักแม่น้ำมูล
มนต์รักแม่น้ำมูล ครับ
ครับก็เลยหาเพลงมาให้ผมร้องอยู่3เพลง
ฮะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เพลงอะไรบ้างครับครูครับ
ครับ ก็มีลูกทุ่งคนยากครับ
อืมครับ
ของอาจารย์สุรินทร์ภาคสิริเป็นคนแต่งนะฮะ
อ่าอ่า
แล้วก็แต่งงานกันเด้อ
อืมครับ
ของอาจารย์สนิทมโนรัตน์
ครับ
แล้วก็คืนลาอะไรของ ครูชลธีธารทอง
ภาพยนตร์เรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล
ครับในภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีถึง12เพลงนะ
ครับ
ผมได้ร้องอยู่3เพลง
มีโอกาสได้ร่วมแสดงไหมฮะครูครับ
ก็ รู้สึก ไม่ได้แสดงครับ
แต่ว่าเราร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เฉยๆ
ครับ
นะครับก็มีเพลง แต่งงานกันเด้อ
ครับก็มีลูก
วันลาอาลัย
ครับ
นะฮะแล้วก็มีลูกทุ่งคนยาก
ลูกทุ่งคนยากครับ
นะผมอยากฟังลูกทุ่งคนยากครับครู
ผมจรร้อนแรมจากลุ่มน้ำมูล ทิ้งถิ่นดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน
ลูกทุ่งคนยาก
ครับ
เพลงนี้กระแสภาพยนตร์กระแสเพลงเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ออกเสนอฉายไป
<coughs> พอหลังจากนั้นรู้สึกกระแสตอบรับ อย่างล้นหลามโดยเฉพาะใน
อืม
เขตทางภาคอีสานนะ
ครับครับ
มนต์รักแม่น้ำมูลดัง
อืมประมาณปีไหนครับหนังเรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล
ปี221 2021
อืมภาพยนตร์ดังก็ทำให้เพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ยดังไปด้วย
ครับ
แล้วคนก็รู้จักชื่อสนธิ
ครับ
สมมาตรมากขึ้น
ใช่ใช่
นะเวลาไปทำการแสดงแฟนเพลงให้การตอบรับ
พอหลังจากนั้นมาผมก็ไปทำวงดนตรี
กระแสของเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ดัง ก็เริ่มที่จะตั้งวงดนตรีแล้ว นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเส้นทางชีวิตการเดินทางเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งนะครับมาอยู่วงดนตรีขวัญจิตศรีประจันก็บันทึกเสียงเพลงซึ่งต้องบอกว่ามีเพลงดังด้วย
ครับ
นะครับออกพรรษาที่เชียงคานนะครับแล้วก็ใช้ชื่อที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเอง
ครับ
คมคีรีบูลนะครับหลังจากนั้นก็อยู่กับวงแม่ขวัญจิตจนกระทั่งยุบวง
ครับ
ก็มาอยู่ที่ร้านอาหารที่แม่ขวัญจิตออกมาทำธุรกิจตอนนั้นนะฮะอยู่ได้ปีเศษๆก็ไปร้องเพลง
ครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะฮะ2 ปีอาจารย์แดงดอนทรายโทรศัพท์ไปตามบอกว่า อยู่ไหน ให้มาอัดเสียงที่กรุงเทพนะครับมีงานเพลงชุดใหม่จะอัดเสียงนะครับก็เป็นผลงานเพลงของครูพงศักดิ์จันทรุขานะครับเพลงดังทีเดียวครับด่วนบขสนะครับจากนั้นบันทึกเสียงเพลงชุดนี้เสร็จแล้วก็กลับไปเล่นดนตรีที่เชียงใหม่นะครับจนกระทั่งแผ่นเสียงชุดนี้ออกสู่ท้องตลาดแล้วก็ปั๊มชื่อเป็นสนธิ สมมาตรนะครับทั้งที่ไม่ได้แจ้งเจ้าตัวว่าเราอยากจะใช้คมคีรีบูลชื่อเก่าอยู่นะอะไรประมาณนั้นนะฮะก็มีอาจารย์ธินกรทิพมาศกับอาจารย์พงศักดิ์จันทรุขาสองคนนี้นะฮะเปลี่ยนชื่อให้จากคมคีรีบูลมาเป็นสนธิ สมมาตรนะครับหลังจากนั้นก็มีภาพยนตร์ที่ครูพงศักดิ์จันทรุขา
ครับ
สร้างนะครับนั่นก็คือเรื่องมนรักแม่น้ำมูลมีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะครับนั่นก็คือเพลง
ลูกทุ่งคนยาก
วัน ลูกทุ่งคนยากนะครับวันลาอาลัย
ครับ
นะฮะแล้วก็มีแต่งงานกันเด้อ
ครับ
นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้รายได้ถล่มทลายแล้วโด่งดังมากทางภาคอีสานนะครับภาพยนตร์ดังก็พลอยที่จะทำให้เพลงประกอบภาพยนตร์ดังไปด้วยและทำให้ชื่อสนธิ
ครับ
สมมาตรมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้แหละเริ่มที่จะหันมาจะทำวงดนตรีเป็นของตัวเองแล้วนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะครับว่าวงดนตรีสนธิ สมมาตรจะมีรูปแบบการแสดงอย่างไรและจะมีเพลงอื่นๆหรือไม่ที่ตามออกมาเสริมกระแสสักครู่เดียวแล้วกลับมาครับ
เรียบเรียงคำร้อยฝากเพลงลอย สายลมแผ่วเบา สื่อรักพาเอารักแห่งสองเราที่ร้างที่ลาลา พาง
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี